สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
พ่อเราไปพู้นบ่ เราแล่นบ่
ไปใส่เรียน
แล่น
เดี๋ยว ทีม
ไม่หน่อยล่ะ
บ้านฮักทีมสุดท้ายครับ
ไม่หน่อยล่ะ
สวัสดีครับ เดินทางกลับแล้วครับ ทีมบ้านฮักฟ้าใส
สิบสามพ้อกันจ้า
ครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ ทีมสุดท้ายครับ บ้านฮัก น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บ้านฮักฟ้าใสครับ ครับครับ ทุกคนก็มีภาระหน้าที่ครับ
พ่อ มื้ออื่นเราไปจักโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเช็คมึงก่อน
ฮัลโหล
เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่ <laughs>
ถึงบ้านน้อง
แม่แก้วตากสิกลับคือกัน
ฮะไม่
ดู
ยังออกทีละชุดละชุดแม่ชุดสุดท้ายแม่ลูกสาวล่า
แม่แก้วตาขอเป็นสูตรสุดท้ายเพิ่นนะ
เปิดกล้องเลยไหมเนี่ย
จากชัยภูมิ ครับ สวัสดีครับ
นี่ไงแม่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยแม่ยังอยู่กับน้องอยู่เลยเนี่ย
ไปแล้วครับ
ไหนหนูไม่เห็นเปิดกล้องเลยโอ้
คุณโด
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย นอนเพิ่งตื่น <laughs> ก็พาแม่ไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนที่ไหน เอฟ ซี คุณกลับไปทีละคนละสองคนเนี่ยแล้วแม่ชุดสุดท้ายน้องแม่เป็นลูกสาวหล่ะเออลูกสาวหล่ะอยู่สารคามเด้อ
ทุกคนก็ต้องไปทำงานครับ ภาระภาระหน้าที่การงาน เดี๋ยวกลับมาใหม่ เหลือพ่อไพโรจน์
พ่อไก่ก็ไปแล้วบอก
ไปแล้ว
พี่หน่อยไปใส่ละ
เอาหม้อไปล้างก่อน
เอาแค่นี้แหละ
เขาใส่ถุงไว้ปะ
เนี่ย
หรือใส่หม้อเออใส่หม้อไว้
น้ำยาเหรอใส่หม้อไว้
บรรยากาศยามค่ำๆมื้อนี้ครับ มื้อแรกของการปิดฤดูกาลได้พักอยู่บ้าน มื้ออื่นก็สิไปโดมคือเก่าครับ มีงานเลี้ยง
เอาอันนี้เอาไว้ให้ไปจ้ะ
นี่ก็คือ ไม่เป็นไรเป็นคนไปแล้วก็สิอืม
เอาแม่แก้วตาที่เพิ่นว่าสิไปนำนี่ผู้ใด
เพิ่นไปเบิ่งแล้วมันคือสิไปส่งคนไกลพูดไป
บ่
เพิ่นสิไปทางสตึกบุรีรัมย์พุ่น
อ๋อคนละทาง
ก็เลยบอกโอ้มันก็สิสิอันนี้ไปพูดเพิ่นเลยนี่ไปถามไปถามมาเพิ่นว่าเพิ่นสิผ่านสตึกอยู่ซั่นผู้โชเฟอร์อะไร
พอไปโหลดยังวันกลับ
ไปแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เหรอพ่อ
เอามันไปนอนก่อน เลยเวลานอนแล้ว
จะขึ้นไปนอนข้างบนอยู่
มื้อแลงสิได้นอนอิ่มๆบัดนี้
ขึ้นไปนอน
หลังจาก
จ้ะ กลับแล้วค่ะ
เดินทางปลอดภัยเอา
เอาแม่แก้วตากลับแล้วบ่
กินน้ำแน่
เอาคนกลับก็กลับแล้ว
บ่
เอามาแล้วถึงรถ
ก็ไปอยู่น้ำกันสักก่อนอื่นก็เมื่อ
วาย
บ่เป็นหยัง
ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสาย
เดี๋ยวก็มาใหม่คือเก่า
มื้ออื่นก็เมื่อเหรอ
โอ้ยบ่ได้ละมือเด็กเนี้ย
แต่ว่าหนูเงียบ
ครับ
เอากลับ
หนูไม่ได้เงียบ
กลับกันนะจ๊ะ
ไม่บอกว่าไว้ในกระเป๋าอ่ะ
แม่แกตาสิเมื่อละอิง
เฮ้ยแล้วมาแรงหลายไล่สดให้เบิ่งเด้อเบิ่งหลายเด้อ
แม่ขับรถเด้แม่ต้องเปิดฮอตสปอร์ตขึ้นรถแล้วเนาะ ต้องปอร์ต
พ่อให้โหลดไปถึงเมื่อได้ไหม
ขอไปโหลดงานคือจังว่าพ่อเห็นงานมือฮื้อผุน
แล้ว รู้ได้ไง
วันอังคารวันจันทร์เขาพักฤดูไม่ใช่บ่พักอันนี้
เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่ดอก
รู้
ให้มันดูให้มันดูนี่มันแปลกๆ
เขาเอิ้นยังเกาะ
พักร้อน
นะครับ
พักร้อน
พักร้อน
ร้อนจ้า
พักฤดู
พ่อพ่อให้โหลดที่มดลูกบอก
พักฤดูกัน ยังไง
ดูก่อน
ยังไงก่อน
วันหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยกลับเนาะ
น้ำพร
ที่จริงเพิ่นก็บ่อยากกลับกันดอก
เอ๊ะ
เพิ่นก็อยากอยู่นำอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็
โอเค
ไปเฮ็ดงานก่อน
โอเค
เดี๋ยวมาใหม่
แม่ฮักก็ไม่มา
แม่ฮักบุรีรัมย์เมือแต่ยามใด <laughs> แต่เช้า
เพิ่นว่าเพิ่นสินอนพุ่นจะ
ชวนมา
เที่ยงไม่กรอบเพิ่นว่าซั่นแหม
พออาทิตย์ก็บ่ว่างมื้อปิดฤดูกาลพอดีติดงานเลยครับ
มามาประมาณ
ทุกคนมี ภาระหน้าที่การงานครับ เดี๋ยวก็มาใหม่
พรุ่งนี้ก็น่าจะ
รู้ว่าบักโดมมันมัน
สายๆเที่ยงๆอ่ะ
มื้ออื่น พอไปโลดก็สิบ่ได้ออกไปพร้อมๆกันอีกบ่ มื้ออื่นผมก็จะไปโดมอยู่เดะ เดินทางไปโดม
แหม่เออสงสัยคือที่ออกพร้อมกันแหละ
ประมาณนั้นล่ะครับ
ออกปุ๊บแล้วก็เลี้ยวรถ
ครับ
อืม อะไรก็แล้ว
มื้ออื่นไปโดม
อุ้ยดีดีมันท้องอีหลีเด้นมมันตุงออกมา
เห็นบอก อ้าวมีทายาทเพิ่มแล้ว
ซั้นมันสิอ้วนบ่
แต่พอหัวมันท้องแล้ว
โดนั่นล่ะ อีกสองเดือน เดือนสองเดือนเท่านั้นแหละ
หนูเห็นของแท้เลยเด้คนสังเกตได้ค่ะหมามันท้องอ่ะมันถึงแง้มสอดเลย
รู้ได้ไง
ล่างดูล่าง
ผัดปลาดุกแล้วแต่จะเอาก็เอา
เอาไปเอาไปแบ่งเขาเอาไปให้
เหลือ
ไม่
คนนั้น
หลายบ่
เอาเสร็จ
เอาไปให้คนนั้นคนนี้เหรอ
เอาเอาเอาตาเขาเมื่อสำนันได้เอกพ่อบอก
อืมบ่ต้องหลายดอกปลาดุกมีบ่
นี่ ผัดปลาดุกถุงหนึ่ง
นี่เด้ผัดปลาดุก
อืมส่ำนั้นล่ะ
แกงแล้วก็น้ำยาแล้วก็นี่แล้วก็หนึ่งปลา
ก็แบ่งกันกินไปมันสิเอาไว้มันก็สิเอาไว้กินอยู่นี่นำมื้อแลงแหน่หน่อยหนึ่ง
แล้วเสียวเป็นกับเขาวไว้มือแรงน้ำ
อืม เอาไว้ก็บูด
แม่น
มื้อนี้ทีมงาน แต่ละคนก็จะได้พักผ่อนกันครับหลังจาก หลายเดือนครับกว่าจะได้ปิดฤดูกาล ขี่รถก็ประมาณ รอบโลก
อืม
<laughs> ถ้ายืด
รอบโลกเลย
ถ้ายืดระยะทางออกนะ
เนี่ย
รอบโลก ทีมหมอลำทีมแดนเซอร์เพิ่นก็สิได้กลับไปหาครอบครัว หาพักผ่อน ทีมคอนวอย ทุกๆทีมแหละครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่ว่ามื้อใหม่ก็สิมาพ้อกันใหม่คือเก่า
นานหรือไม่ เริ่มนานแล้ว
แม่แก้วตา
เอาทุกโต
จากชัยภูมิสามร้อยกว่าโลบ่ได้เนาะแม่แก้วตาเนาะ
แม่น
อำเภอภูเขียวบ่
แม่นค่ะ
อุ้ยไกลอยู่เด้อ
ถ้าไปคนเดียวมันจะบ่จอดดูมันก็จะเลี้ยวขึ้น มันก็ไปกรุงเทพสี่ร้อยโลสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง แล้วแม่ขับคันนี้สี่ชั่วโมงสี่ร้อยโล
ภูเขียวนี่หม้องใดแก้งคร้อพุ่นบ่
ไม่ผู้เขียวกันเลยอั่นเมื่อนั้นไปเรียนอยู่วัดหลวงปู่คงเห็นบ่
อ๋อ
ที่ว่าแม่หน่อยบ่ได้ไป
อืม
ภูเขียว
แล้ว
เลยชุมแพไปบ่
ร้องไห้ปะเนี่ย
มันก็ถึงแค่ยี่สิบโล
บ่
ผู้เขียวยังไปกินตำสมมันที่จ้อยที่ไปเรียนอยู่อั่นร้านรถนั่นเด้
โอ้โอ้เขาจำได้แล้วครับ
อืม
ครับ แม่แก้วตากาแฟบ่ผมส่งให้
เอาละ
บ่นี่นี่ผมสิส่งให้นี่ผมเตรียมไว้แล้วนี่
เอารุ่น รุ่น รุ่นนี่เลยบ่
นี่นี่นี่
อันนี้ได้ไงสิ
ผมเตรียมเต้าไว้แล้วนี่
โอ้
กาแฟสดเลยเด้นี่
ตายแข็งเลยบ่
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
เอารุ่น รุ่นส่งกันเลย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
รุ่นตายแข็งมาบ้าง
ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ สวัสดีครับ